เทศกาลสายน้ำ กิจกรรมระหว่างอังคารที่ สิบห้า กรกฎาคมเวลา สิบโมงเช้า ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า เวลา สองทุ่ม เปิดตัวโปเกมอนล้อเลียน ชาริทัตสึทั้ง สาม ร่าง โดยจะขึ้นเป็นบอสระดับ หนึ่ง ดาวตามภูมิภาค ร่างโค้งจะอยู่ในยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกา ร่างย้อยจะอยู่ในทวีปอเมริกา และร่างยืดจะอยู่ในเอเชียแปซิฟิก นอกจากนี้ยังมีบอสหนึ่งดาว เชลเดอร์ โคอารุฮิ บอสสามดาว คิงเกเลอร์ เกราดอส มาลิลิ และลาพาสผูกผ้าพันคอ ที่มีโอกาสในการได้รับพื้นหลังพิเศษ สำหรับโปเกมอนเผชิญหน้าในธรรมชาติจะมีเซนิกาเมะ ยาดง แครบ ฮิโตเดมัน คอยคิง มาริว โดโจ อาลูลุ บุยเซล เคโคโอ โคโซคุมุชิ ตัวที่หายากมาหน่อยก็จะมีแลนเทิร์น ฮินบาส กามาการุ และก็โปโตกา ซึ่งมีโอกาสเจอฮิโตเดมันและโปโตกาสีแตกต่างได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังมีโบนัสอีเวนต์ อุปกรณ์ปล่อยรัวน้ำฝน อยู่ได้นาน สอง ชั่วโมง รับลูกอมเพิ่มขึ้นจากการขว้างได้ดีขึ้นไป อย่าพลาดโอกาสในการรวบรวมโปเกมอนในเทศกาลสายน้ำกันนะครับ ขอให้โชคดี